7:37 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้คุณผู้ชมครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่น เมื่อประมาณ5 วันมาเพจน้าค่อมชวนชื่นได้ขึ้นข้อความว่า คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ และในขณะเดียวกัน เพจ Facebook ของลูกสาวก็คือคุณไอซ์ณพัชรินทร์ก็ขึ้นข้อความเช่นเดียวกันว่า คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ แสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับกับครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่นครับ
ค่ะ
น้าค่อมเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนนะครับ ป่วยด้วยโรคโควิด -19 ในเวลาต่อมามีการรายงานอาการป่วยคืบหน้าเข้ามาว่าน้าค่อมนั้นปอดอักเสบไตวายจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและมีการฟอกไต และเมื่อคืนนี้คุณไอซ์ณพัชรินทร์ซึ่งเป็นลูกสาวก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจของน้าค่อมชวนชื่น ว่าคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลวรวมไปถึงการทำงานต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรและความดันและร่างกายไม่ตอบสนองต่อยามีความเสี่ยงเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น และที่สุดแล้ว น้าค่อมก็เสียชีวิตนะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนจนถึงวันที่ 30 เมษายนก็ใช้เวลาในการรักษาตัวเนี่ย 18 วันด้วยกันครับ
คือน้าค่อมเนี่ยมีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันนะคะดังนั้นตั้งแต่ต้นตอนที่น้าค่อมติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย เราทุกคนก็เป็นห่วงประชาชนคนไทยแฟนๆส่งกำลังใจให้น้าค่อม ตอนแรกเนี่ยยังเบาใจนะคะเพราะว่าช่วงแรกตอนที่น้าค่อมรู้ตัวว่าติดเชื้อเนี่ยยังให้สัมภาษณ์และยังพูดตลกได้เลยอะค่ะ
อะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้ happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับ
ขอบคุณครับนะครับ โอ้ย
สะใจไหม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมตอนนั้นน้าค่อมบอกอย่างนี้เราก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะนะคะตอนนั้นทุกคนยังเบาใจเลยว่าอ๋อหายห่วงน้าค่อมยังสื่อสารได้ดีอาการดูดี แต่แล้ววันสองวันถัดจากนั้นมาเนี่ยค่ะ เชื้อมันลงปอดแล้วก็ทรุดเลยนะคะ
น้าค่อมถือว่าเป็นบุคลากรในวงการตลกที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้น้าค่อมจากไปแล้ว ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวครับ
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะ